สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะฮะ เย่ วันนี้ก็ยังอยู่กับลิงโจ๊กเกอร์เหมือนเดิมนะฮะ คุณพ่อมีอะไรลิงโจ๊กเกอร์หลายสายเยอะมากเลยนะฮะ แล้วก็นี่ก็เป็นหนึ่งในอีกสายหนึ่งของลิงโจ๊กเกอร์ที่เอามาเล่น retrofight ได้นะฮะ ตอนนี้ยังอยู่กับ retrofight ยาวๆไปนะฮะ เพราะว่า อย่างที่บอกว่ามันไม่มีของใหม่ ยังไม่มีของใหม่ออก กล่องซีดีใหม่ก็ยังไม่ออก แล้วก็ banlist ใหม่ยังไม่ออกนะฮะ เราก็จะคุยกันถึง retrofight กันต่อไปนะฮะ เห็น เพราะว่าผมคิดว่ามันมีบาง deck เนี่ยที่มันถูกลืมอย่างเนี้ย Star Vader Infinite Zero Dragon นะฮะ มันเป็น deck ที่มีของเสริมนะ ของเสริมตั้งแต่ BT8 เลยนะฮะ แต่ผมแทบจะไม่เคยเห็นคนเล่นเลยด้วยซ้ำ ซึ่งไม่ต้องห่วงนะ ผมจัด deck มาผมก็ไม่เคยเอามันไปเล่นนะฮะ <laughs> deck แบบ ลูกน้อยๆมากเลย และมันเป็น deck ข้อดีของมันคือมันเป็น deck ที่ anti deck ปูบอร์ดนะฮะ deck ปูบอร์ดเจอ Infinite Zero คู่นี้ไปนี่ร้องไห้นะฮะ และ มันเป็นหนึ่งในไม่กี่สายของ Star Vader ที่มันลุก van ได้นะฮะ นี่เริ่มน่าสนใจขึ้นแล้วใช่ไหมฮะ เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ตัวเริ่มนะฮะอย่างที่รู้กันคุณพ่อชอบคาร์บอนนะฮะ คุณพ่อก็จะใส่คาร์บอนเป็นตัวเริ่มนะครับ ยัสโซ ถ้าคู่แข่งมีการ์ดถูกล็อกอยู่1ใบนะฮะ แล้ว van ติด Star Vader ยัด soul ปุ๊บ หาเกรด1 1ใบหรือต่ำกว่ามา call ลง rear นะฮะ ในกรณีของ deck นี้คือไปหา limit break ตัวปลด limit break นะครับ ตัวหลักของเรานะฮะ Infinite Zero Dragon นะครับ ใส่4ใบ มันมาจาก CD5 EX นะฮะ ต้องเป็น EX ที่กล่องละ59บาทถึงจะมีนะฮะ ถ้าเป็นกล่อง CD5 ที่เป็นBuster Joker อย่างเดียวจะไม่มีนะฮะ ต้องเป็นกล่องที่มี49ที่เป็น59บาท ในนั้นมันจะมีตัวเกรด2ที่บาส2เอามือมาล็อกได้1ใบเอ้ย2ใบด้วยนะฮะค่อนข้างคุ้มในการที่จะ เอามาเสริมให้กับพวก Star Vader ทั้งหลายนะฮะ <laughs> เสียงค่อนข้างยืดยาว skill มันนะฮะ limit break 4นะครับ เมื่อ clan ลิงโจ๊กเกอร์ไล่ทับมันนะฮะ เลือกล็อก rear guard แถวหน้ากับหลังอย่างละ1ใบของคู่แข่งนะฮะ แล้วก็เลือก van 1ใบบวก10,000นะครับ เมื่ออยู่นินโจมตีบวกอีก 2,000 ด้วยนะฮะ เป็นตีมันจะตี 13,000 ตี van 13,000 ตลอด แล้วก็ ติดขุนนางเอาไว้ป้องกันชิไฮได้นะฮะ deck นี้มันสามารถเล่น G ได้นะ มันมีเกียรติ4ที่เล่นกับตัวมันด้วยนะฮะ ถึง1ใบนะด้วยกันนะฮะ <laughs> แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีรีด้วยหรือเปล่า ตัว sup ของมันนะฮะที่ทำให้มันเก่งขึ้นก็คือตัวนี้นะฮะมาจาก GBT 8นะฮะ Star Vader Infinite Disc Taft นะฮะ Limit Break เหมือนกันนะครับ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard สำเร็จนะฮะเลือก Infinite Zero Dragon ที่อยู่ในช่อง rear เลือกตัวนี้ ที่อยู่ในช่อง rear นะฮะไป bind เสร็จเอามันมา ride ในทับ stand นะครับ แล้วก็เลือกแถวหน้าและแถวหลังคู่แข่งอย่างละหนึ่งใบล็อกนะครับ อีก skill หนึ่งนะฮะ auto เมื่อนี้โจมตี hit van สำเร็จเหมือนกันนะฮะ และถ้าในอันนี้ช่อง rear นะ skill บนช่อง van นะฮะ สามารถจ่ายค่า cost นะฮะและถ้า van ติด Infinite มี Star Vader Infinite Zero Dragon อยู่นะฮะ blast 2เอาตัวเนี้ยเอาตัวมันเองอะไปบายนะฮะแล้วมัน ride ใหม่นะฮะ พอจะเห็นภาพนะฮะ พอจะเห็นภาพวิธีเล่นนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยถึงวิธีเล่นอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้จากที่ KK ส่งมาให้ผมพ่อก็เลยเอามาใส่เลยนะฮะเพราะว่าคุณพ่อไม่มีของเก่านะฮะ CD31 นะฮะ เมื่อถึงเข้าสู่ช่อง rear ถ้า van ติดลิงโจ๊กเกอร์นะฮะ คู่แข่งมีการที่ถูกล็อกอยู่นะครับ counter blast 1เอา top deck เขามาล็อก1ใบในภาพล็อกนะฮะ ค่อนข้างจะใช้ได้นะฮะ deck นี้ต้องใส่ครับต้องใส่Colony Maker นะฮะ blast 1ถ้าฝั่งตรงถ้า van ติดลิงโจ๊กเกอร์คู่แข่งมีการถูกล็อกอยู่หาเกต1หรือต่ำกว่าติด Star Vader 1ใบมาลงช่อง rear ก็คือไปหาปลดเบรกนั่นแหละ เผื่อตัวเริ่มจะโดนยิงไปนะฮะหรือว่าปลดเบรกมันโดนยิงทิ้งไปก็ไปหามาใหม่นะฮะ ใส่โฟตอนไว้3ใบนะฮะเห็นล็อกล็อกตามนะครับลงมาช่อง rear ถ้าฝั่งตรงข้ามมีการถูกล็อกอยู่ล็อก1ใบนะฮะ อันนี้เป็นตัวเสริมให้ Infinite Zero Dragon โดยตรงเลยนะฮะ มาจาก GBT 8 เหมือนกัน ถ้า vanguard ของคุณติด Infinite มันจะตี 11 นะฮะ ตามจำนวนบวก 2,000 ตามการ์ด ตามจำนวนการ์ดที่ถูกล็อกของคู่แข่งในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ ถ้าล็อก 2 ตัวก็บวกไป 4,000 นะฮะ ตี 13,000 อีก skill ครับ เมื่อ unit ที่ติด Infinite เกรด3เข้าช่อง vanguard สามารถ counter blast 1นะฮะ ถ้าจ่ายคู่แข่งเลือกการ์ดเลือกตูดล็อก1ใบนะฮะ ล็อกกันรัวๆนะอย่างที่บอก deck ปูบอร์ดค่อนข้างจะกลัว deck นี้นะฮะ แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้กล่อง CD 5ที่เป็น59 บาทจะรีมาหรือเปล่า คุณพ่อจำไม่ได้ น่าจะรีนะฮะ มันเป็นตัวเล่นของสายนี้เลยนะฮะ ถ้าไม่มีก็ต้องไปหา FC 02นู่นนะฮะ GFC 02เมื่อจบ turn นะฮะ ถ้า vanguard เป็นเกรด3ติด Star Vader นะฮะ คู่แข่งมีการถูกล็อกอยู่ สามารถ retire ตัวมันนะฮะ ถ้าทำนะครับ ค้นหาการ์ดที่ติด Infinite 1ใบจากกองขึ้นมือนะฮะ เอ้ย ค้นหาการ์ดที่ติด Infinite 1ใบจากกอง ride ลงมาในทับนอนนะฮะ จากนั้นสับกอง มันเป็นเกรด1เพราะฉะนั้นเอาไอ้พวกคาร์บอนหรือไอ้ Colony Maker เรียกมารอไว้ก็ได้นะเผื่อเราจะ ต้องดูว่ามือเรามีตัวไหน แล้วก็เอาสักตัวหนึ่งมา ride ในทับนอนแทนว่าเราอยากเล่นท่าไหนนะฮะ ใส่4นะครับ ผมใส่ไอ้นี่3ใบ โวไล boost ตี hit van สำเร็จ boost อะไรก็ได้แต่ตี hit van ฝั่งตรงข้ามสำเร็จนะฮะ เลือกการ์ด1ใบจะไม่ปลดล็อกใน end phase ของเขานะฮะ Omega Lock นั่นเอง ปลดเบรกใส่3ใบเลยนะฮะ deck นี้เป็น deck limit break 4แบบ limit break 4เลยนะฮะ PG ใส่4ใบ ผมไม่มี PG ใหม่เป็นอะไร เพราะฉะนั้น ก็ใส่โพเมเทียมไปนะฮะ จริงๆ ถ้ามีPG อันใหม่ที่ติด ผมไม่แน่ใจว่านั้นมันติด Chaos หรือเปล่า หรือว่าติดแค่สตาร์เวเดอร์ ที่ถ้าฝั่งตรงข้ามมีการ์ดถูกล็อกอยู่3ใบได้จั่ว ถ้ามีก็เอานั้นใส่ก็ได้ ถ้ามันไม่ติด Chaos นะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมใส่ไอ จั่ว6นะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมอยากได้ตัวเล่นขึ้นมือนะ เพราะ deck นี้ค่อนข้างจะจำเป็นกับตัวเล่นนะฮะ ฮิวขึ้นมาก่อนฮิว4นะฮะ สตาร์เวเดอร์หมดนะฮะ แล้วก็คริ6นะฮะ van ติดสตาร์เวเดอร์อยู่ช่อง rear guard นะฮะ ฝั่งตรงข้ามมีการ์ดถูกฝั่งตรงข้ามมีการ์ดถูกล็อกอยู่ เอามันกลับกองสับและล็อกตูดฝั่งตรงข้าม1ใบนะฮะ แล้วก็อะไรก็ได้อีก2ใบ วิธีการเล่นนะฮะ ก็อยู่ที่ว่าเรามีตัวไหนขึ้น ทำยังไงได้ฝั่งตรงข้ามมีการ์ดถูกล็อก <laughs> แต่สมมติไม่มีแล้วก็ ยังไงอยู่ไหนล่ะ ประมาณนี้ก่อนละกันปลดเบรกด้วย มีตัวนี้ สมมติในกรณีที่มีตัวนี้อยู่ในสนามนะฮะ เราทำไงดีเราไงดีก่อน ตีให้หมดก่อนละกันนะฮะ ฝั่งนี้ตีก่อน โอเค เอาใหม่นะฮะ เอาอันนี้ตี van ตีก่อนเลยก็ได้อ่ะ ส่ง trigger ให้ทางนี้หมดเลยนะฮะ cri ให้ทางนี้ trigger ให้ทางนี้นะฮะ เพราะอะไร เพราะเราอยากให้ตัวนี้ตีฮิตนะครับ ตี ถ้าเขาปล่อยฮิตเมื่อไหร่เราก็ blast 2เอามันไปบายนะฮะ แล้วก็เอามันมา ride ปั้ง ride ปุ๊บ เรามีปลดเบรกอยู่นะฮะ skill limit break 4ทำงานนะฮะ ล็อกแถวหน้าแถวหลังอย่างละ1ใบนะครับ van บวก10,000นะฮะ skill วนใช้ไม่ได้ละ แล้วก็ล็อกหน้าหลัง1ใบแล้ว van บวก10,000นะฮะ แล้วก็ตีอีกรอบ skill ว่าไงวะ โอเค ตี trigger ส่งให้ครั้งนี้อีกรอบนะฮะ เพราะว่าไม่ต้องทิ้งมือนะฮะ แล้วก็ตี จบ turn retire นะฮะ เปิดกองหา Infinite Zero มาใส่ทับ เข้า turn ใหม่นะฮะตาย stand จั่วสมมุติว่า มือเรามันเทพมากเกินไปนะฮะ ฝั่งตรงข้ามต้องร้องไห้นะตี trigger โยนข้างไหนโยนข้างนี้ก็ได้ ตีฮะ สมมุติว่า hit blast 2 ride ทับนะ เอาไปบายก่อนบอกเขาไปบายก่อนแล้ว ride ลงมาในท่า stand นะฮะ limit break 4บวกหมื่นบวกหมื่นล็อกหน้าหลังหนึ่งใบนะฮะอย่างละหนึ่งใบตี สมมติว่าฮิตอีก งั้นเผื่อนะฮะ burst มือเขาสมมติว่าได้ trigger หนึ่งก็ขอหมื่นนะฮะถ้าไม่ได้ก็ขอ5,000ตีเสร็จสมมติว่า hit bind ฮะ ride ทับ ล็อกหน้าหลังอีกหนึ่งอีกอย่างหนึ่งใบนะฮะไม่บวกพลัง ตี6 ได้นะฮะแต่ขายฝันนะฮะอันนี้คือขายฝันนะแต่6ได้นะฮะ ก็อย่างนี้แหละค่อนข้างที่จะโหดร้ายเอาเรื่องนะฮะสำหรับ deck ลองนะฮะมันเป็น deck ลองมากๆเลยนะฮะ ที่ผมคิดว่าเอามาเล่นเรโทรค่อนข้างจะสนุก deck หนึ่งนะฮะ มันเป็น deck ที่ขู่ hit เนี่ยขู่ van hit มีเรื่อง แต่ข้อเสียคือถ้ามันไม่ limit break 4มันจะค่อนข้างล็อกฝั่งตรงข้ามยากนะฮะ ก็ มีปลดเบรกมาแล้วก็ ล็อกเขาหรือไม่ก็ใช้ไอตัวเกต2เนี่ยเอามา อ๋อไม่ได้มันต้องเริ่มจากการที่ถูกล็อกอยู่เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างจะเล่นยากพอสมควรสำหรับ ต้นเกมที่จะล็อกเขายากนะฮะมันจะมาล็อกเขารัวๆก็ต่อเมื่อ มีการถูกล็อกแล้ว1ใบก็คือ limit break 4ไปทีหนึ่งแล้วนะฮะ ก็ ลองจัดดูนะถ้ามีอะไรเล็กๆน้อยๆก็ลองเอามาจัดเล่นๆดูได้นะหรือว่า ให้แนะนำจริงๆก็ถ้ามีโกเลมก็เอามาใส่แทนแต่ผมไม่แน่ใจว่าโกเลมมันขอติด Chaos หรือเปล่า ที่ลงมาช่อง rear blast 1เอาหลุม1ใบมาล็อก หรือไม่ก็ไปเอาไอ้ตัวเกรด2ที่ติดที่เป็นนางฟ้าที่มันมากับไอ้กล่อง59บาท59บาท05เนี่ย แต่ว่ามันเสียมือ2นะเอ้ยมันเสีย2บาทนะเพราะฉะนั้นมันจะมาเล่น combo ไอ้นี่ยากอีกเพราะไอ้นี่ ขอ blast 2เหมือนกันนะฮะ อย่างที่บอก deck ลองทำใจนะฮะ มันไม่ได้เก่งเวอร์เหมือนกับ Chaos Breaker อยู่แล้วนะฮะแถมมัน ไม่มีจั่วด้วย มันเอามาไล่ตีไล่ตีไล่ตีไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ โอเค ครบถ้วนนะฮะสำหรับ deck เก่าๆ deck หนึ่งนะฮะที่คนพ่อจัดไว้นะฮะ ก็ต้องขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะฮะ สวัสดีครับ